สวัสดีค่ะวันนี้แม่พี่จ๋ามาทำกับข้าวอีละเด้อวันนี้นะ วันนี้สิมาแกงอ้อมหมู แกงอ้อมหมูใส่ มะละกอมะละกอเหลืองมะฮุ่งเหลือง แกงมะฮุ่งเหลืองใส่หมู แกงอ้อม แล้วมี ผัก โซนโค แกงอ้อมหมู แกงอ้อมหมูใส่อัน มะละกอมะฮุ่งแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ คำผู้ใดมีมะฮุ่งเหลืองนะ เอาลองมาแกงใส่เด้อ ลองแกงใส่เบิ่งว่ามันสิแซ่บหรือบ่ มะฮุ่งเหลืองค่ะบ้านเฮานี่ล่ะถ้าเฮาเหลือกินเหลือหยังเฮาก็ เอามาแกงเอามาแปรสภาพเป็นอย่างอื่นก็ได้นอกจากตำมันมีประโยชน์หลายอย่างตำก็ได้แกงก็ได้ถ้าแกงใส่ไก่นี่สิแซ่บคือกัน อันนี้ แกงอ้อมใส่หมู แกงอ้อมใส่หมูก็แซ่บ แกงอ้อมมะละกอ มะฮุ่งเหลืองใส่หมู ไผบ่เคยกินนะมากินเด้อ ลองมากินน้ำมาบิจาเด้อแม่บิจาที่พาเอ็ดคู่อันคู่แนวสู้กิน ถ้าไผอยากซิมให้มาซิมได้ แกงหลายอยู่วันนี้แกงอ้อมหลายอยู่ เฮา มันเหลือต่ำเหลือหยังเฮากะเอามาเอ็ดอย่างอื่นก็ได้ เฮาบ่จำเป็นจะต้องตำอย่างเดียว แล้วก็กินสุก มะละกอกะ ในต้นผู้เจ้าเด้อพี่น้อง ในต้น มันมีอยู่2-3ต้นต้นนึงก็กำลังเหลืองต้นนึงสุกแล้วต้นนึงกำลังเหลืองอยู่ เดี๋ยว สิมาแกงอ้อมสู่พี่น้องลูกหลานกินเด้อพี่น้องลูกหลานไปอยู่ทางไกลมากินน้ำแม่พี่จ๋าเด้อคู่คู่คนเด้อ แกง มะฮุ่งเหลือง มะฮุ่งกาเหลือตำพี่น้องเอ้ยเหลือตำ เฮาก็บ่ต้องทิ่มบ่แม่นว่าเฮาจะกิน ตำอย่างเดียวกินสุกอย่างเดียวเฮามาแกงก็ได้ มาแกงส้มก็แซ่บ แกงส้มปลานิ่นก็แซ่บ อันนี้มาแกงใส่กระดูกหมูอันนี้นะว่ามันสิแซ่บบ่แต่ปกติแล้วทำมาแกงใส่นี่ก็แซ่บอยู่คือกันได้ ถ้าคนบ่เคยกินก็มาซิมน้ำแม่บิจ๋าเด้อคู่คู่คนเด้อ แกงซีมกระดูกหมูนี่ กระดูกหมูก็จะสุกแล้ว อันนี้คือเครื่อง ที่เราจะไปปรุงใส่ เราตำตะไคร้ใส่ข้าวที่เราแช่ไว้ เพราะว่ามันเป็นแบบโบราณนะเราต้องตำใส่แนวนี้ตำใส่แกงแล้วมันสิแซ่บกว่ากัน มันสินัว ว่าแล้วน้ำลายไหลหิวข้าวแล้วนี่อยากกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กระดูกหมูสุกแล้ว พอมันสุกแล้วจังพบเป็นพอกันใหม่เด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันเด้อ มากินข้าวเช้ากับใส่คือเก้าไปให้ไปหน้าปั่นจักรยานออกกำลังกายคือเก้าเด้อมื้อนี้นะ และพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ นี่แกงกระดูกหมู ใส่มะฮุ่งเหลืองมะฮุ่งเหลืองมะฮุ่ง ที่เฮาตำบ่หมดเฮาเสียดายเฮาก็มาแกงได้ เฮาบ่จำเป็นแต่กินแต่ ตำมะฮุ่งเหลืองเหลือแล้วเฮาสิจั่งใดมันก็เปื่อยทิ้งซื่อๆ ทีนี้ก็เลยเอามาแกง อ่อมใส่กัน อันนี้ก็คือ ผักก็ในโซนโคเด้อผักกระโซนโคน้อยๆของแม่วิจานั่นล่ะ ก็ เอามาแกงได้แล้วปลูกบ่กี่อาทิตย์ก็สามารถเอามาแกงได้แล้ว แกงมะฮุ่งเหลือง แกงมะฮุ่งเหลือง ใส่หมู แกงอ่อมใส่หมู มันแซ่บได้พี่น้องเอ้ยใครบ่เคยกินนะแกงเบิ่งเด้อ มะฮุ่งเหลืองกาบ่จำเป็นต้อง โอ้ยกินสุกอย่างเดียว เอามาตำอย่างเดียว เฮาต้อง เอามาแกงอ้อมแกงหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ต้อง เอามากินแต่สุก ข้าวกาล้มใส่น้ำเมื่อแล้ว ข้าวก็บ่เป็นราคา ท้องฟ้าก็แจ่มใสขนาดมื้อนี้นะ โหน้อยๆแม่บิจ๋ามาทำกับข้าวได้มื้อนี้นะ ฟังเสียงพดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหรือบ่เป็นตาแซ่บก็ได้ สุกแล้วมื้อนี้ สุกแล้วมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ใส่ผักอันนี้เข้าไป มาแกงอ้อม แกงอ้อมกระดูกหมูใส่มะฮุ่งเหลือง มะฮุ่งเหลืองที่ เราเหลือ ตำ เราเหลือตำเหลือ กิน เราบ่อยากกินสุกหลาย เราก็มาตำ ตำแล้วโอ้มันเหลือเนาะ เราก็มาแกง สามารถแกงได้เด้อพี่น้องเด้อ แกงอ่อมใส่ไก่ก็แซ่บ ใส่กระดูกหมูก็แซ่บ บัดมันสุกแล้วจังพบพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่บิ๊บจ๋าพาเพลิน เอ็ดกับข้าวสุกเรียบร้อยเลยเด้อ ข้าวก็เป็นตากินตากิน อันนี้ แกงมะฮุ่งสุกแล้ว มากินนำแม่บิจ๋าเด้อ คู่คนเด้อ แกงมะฮุ่ง แซ่บๆ แกงมะฮุ่งโค แกงอ่อม กระดูกหมูใส่มะฮุ่งเหลือง มะฮุ่งเหลืองกาในกกนั่นแหละพี่น้องเลย ในกกในวังปลูกหน้าบ้านน้ำข้างบ้านน้ำ มันเป็นดกใดพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเนี่ยไปจะกินต่ำกะมาเอาเด้อ กินตำก็ หน่วยเหลืองๆมันก็มีแล้วก็ จะสุกแล้วก็มี ถ้าอยากได้ก็มาเอา บ่ได้ซื้อได้แลกดอก ถ้าขอไปตำก็ให้ตำ ให้ตำได้ บ่เคยขายดอกมะฮุ่ง ว่างตำมาเอาไปตำโลดเด้อพี่น้องเด้อแบ่งปันให้ได้อยู่ ถ้าจะกินตำเหลืองก็มีตำที่หน่วยมันเหลืองๆถ้าหน่วยสุกมันเฮาก็เอาไว้กินสุกเสถ้าหน่วยมันเหลืองเหลืองกุ้งเหลืองหัวดามนี่ก็ ตำก็แซ่บคือกันได้พี่น้องเอ้ย ไปจั่งได้แล้วมาเอาเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำแม่บิจ๋าเด้อกินข้าวสายคือเก่าเพราะว่าไปไร่ไปนาไปปั่นจักรยานออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเฮามีอายุแล้วเฮาก็ออกกำลังกายบ้าง มากินนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ มันสิหวาน ออกหวานๆมันสิแซ่บ ถ้าแกงซะฟักก็เป็นอย่างหนึ่งนี่แกงนี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง ฟักก็บ่มีเพราะว่ามันเหลือกินเหลือใช้เฮาก็เอามาแปรสภาพเป็นอย่างนี้ก็ได้ เฮาบ่จำเป็นต้องไว้กินสุกอย่างเดียวมาแกงก็แซ่บได้พี่น้องลูกหลานเอ้ยไผบ่เคยแกงน่ะแกงเด้อแกงใส่ไก่ก็แซ่บ ไก่ยามนี้ก็แกงใส่แซ่บได้คือกันได้ มื้อใหม่ก่อนจะมาแกงใส่ไก่สู่พี่น้องลูกหลานกิน เฮากินกับ แต่ผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮานี่แหละดีที่สุดเฮาบ่ต้องไปซื้อไปแลกอย่างน้อยๆเฮาก็ ประหยัด เงินไปอีก5 บาท10 บาท มันก็ บ่เป็นหยังไว้ไปซื้อแนวอื่น มากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานทุกคนทุกคนแกงมะฮุ่งเหลืองได้มื้อนี้นะ หาแนวแปลกๆมาสู่กินมาสู่ลูกหลานกินพี่น้องกิน มะฮุ่งเฮิรนแม่บิจ๋ากันหลาย ถ้าอยากตำเหลืองอยากตำหยังก็ มาเอาได้บ่ได้ขาย แบ่งปันกันให้ไปกินถ้าเหลือหมู่มากิน มีคนซื้อก็ขายคือกันค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อสิหาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆมา สู่พี่น้องลูกหลานกิน สบายดีคู่คู่คนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ